Good morning. I'm Teacher Brent.
สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนครับ ผม Teacher แจ็คกี้ครับ Welcome to the English Corner. Yeah, hi Brent, how are you today?
Today I'm doing good. How about yourself?
I'm feeling good. And today what are we going to talk about?
All right, so basically today we're gonna talk about how to ask for permission politely.
Ah, it sounds interesting. Let's continue talking in our English Corner.
Sure.
โอเคครับ ตอนนี้เรากลับเข้าสู่ในรายการ English Corner นะครับสำหรับบทเรียนในวันนี้เราจะพูดถึงการขออนุญาตด้วยการใช้ประโยคที่สุภาพนะครับ Ask permission politely ซึ่ง teacher เห็นว่าบทเรียนบทนี้ค่อนข้างจะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนเลยนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างเหตุการณ์เรากำลังเรียนหนังสืออยู่ในห้องเรียนใน classroom นะครับ บางทีนักเรียนบางคนอาจจะมีธุระอาจจะต้องไปทำอะไรบางอย่าง เราจำเป็นต้องใช้ประโยคเหล่านี้ในการฝึกฝนตัวเองนะครับวันนี้เราจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ เหตุการณ์ เดี๋ยวเราจะลองมาดูในบทสนทนาเรานะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเค Teacher Brent, uh, if I'm a student, I'm um, studying in a class, I want to ask permission to the teacher to go to the toilet. What can I say?
Okay, um, to ask for permission to go to the toilet, you simply say, may I go to the toilet, please? Okay, so may I go to the toilet, please?
อ่าโอเค ง่ายนะครับ May I go to the toilet, please? ครับ มาดูตัวอย่างที่สองนะครับ The second one, if I want to ask permission to go for a drink, what can I say?
Okay, so to ask for permission to go for a drink, you basically say, may I go for a drink, please?
Right.
Okay, so may I go for a drink, please?
อ่า May I go for a drink, please? โอเค มาดูตัวอย่างที่สามนะครับ ประโยคนี้teacher คิดว่าเราน่าจะลองหัดพูดกันดูบ้างนะครับ ในกรณีที่เราเข้าห้องสาย หรือเราอาจจะไปทำธุระที่คุณครูท่านอื่น ให้เราไปทำแล้วเรากลับเข้ามาห้อง ถึงเวลามาเข้ามาเรียนในวิชาถัดไปสาย เราต้องขออนุญาต teacher ก่อนนะครับ มาดูกันครับว่าเราจะต้องพูดว่าอย่างไง โอเค Brent, the next one, uh, if I come to the class late, how can we apologize to the teacher and what can I say to ask permission?
Okay, so basically, if you come into the class late, all you need to do is excuse yourself. So it's simple. So excuse me, may I come in, please? Okay, so excuse me, obviously because you are coming late, and then may I come in, please?
อ่าฮะเหตุการณ์นี้เราต้องมีการกล่าวขอโทษก่อนนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราเข้าห้องสายอ่าก็คือ excuse me, may I come in, please? โอเค มาดูตัวอย่างสุดท้ายนะครับ teacher หวังว่าอยากให้นักเรียนทุกคนนะครับ ได้เอาตัวอย่างสุดท้ายนี้มาทำให้เกิดในชีวิตประจำวันจริงๆในห้องเรียนนะครับ ก็คือการถามคำถาม teacher ถ้านักเรียนได้หมั่นฝึกฝนการถามคำถาม มันจะเกิดประโยชน์กับตัวเองในการฝึกฝนในการใช้วิชาภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ ฝึกพูดทุกๆวันก็จะเก่งนะครับ โอเค Teacher Brent, sometime uh, when we are studying in class, we have a question in mind. How can How can I ask permission to the teacher to ask a question?
Okay, so if you wanna ask a question, all you need to do is simply raise your hand first to get the teacher's attention. Uh-huh. And may I ask a question, please? Okay, so raise your hand and then may I ask a question, please?
ง่ายนะครับ May I ask a question, please? นะครับจากประโยคตัวอย่างทั้ง สี่ ประโยค และก็ สี่ เหตุการณ์ที่ teacher ทั้งสองคนนำมาเสนอในวันนี้นะครับ teacher เห็นว่ามันมีประโยชน์มากนะครับ นักเรียนสามารถเอาไปฝึกหัดได้บ่อยๆ เราก็จะเก่งภาษาอังกฤษในวันต่อๆไปนะครับ จากตัวอย่างที่ว่ามาทั้งหมดนี้ถ้าเราลองสรุปโดยง่ายก็คือ สรุปโครงสร้างของประโยคมันนะครับ ก็คือจะขึ้นต้นด้วยคำว่า may I may I มันแปลว่า ขอให้ฉันทำนั่น ขอให้ฉันทำนี่เนื่องจากเป็นการขอการการขออนุญาตนะครับ เราก็ควรจะจบประโยคด้วยคำที่สุภาพก็คือคำว่า please may I แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราจะทำแล้วก็จบท้ายด้วยคำว่า please นะเราจะทำอะไรก็คือคำกริยานั่นเอง อย่างเช่น may I go may I drink อย่างเช่นวันนี้ตัวอย่างแรกก็คือ may I go to toilet please นะฮะตัวอย่างที่สองก็คือ may I go for a drink please นะตัวอย่างที่สามก็คือ May I come in please ครับส่วนตัวอย่างสุดท้ายก็คือ May I ask a questions please นะครับเห็นไหมมันค่อนข้างง่ายนะครับ อยากให้นักเรียนทุกคนกลับไปฝึกฝนตัวเองนะครับบ่อยๆ แล้วเราเอากลับมาที่โรงเรียนแล้วก็มาใช้บ่อยๆ พูดกับคุณครูต่างๆนานาในวิชาต่างๆ ที่เรากำลังเรียนนะครับ แล้ววันหนึ่งเราจะเก่งภาษาอังกฤษแน่นอนครับ Okay, Teacher Brent, you want to share something and to say goodbye?
Yes, sure. Um, the reason why uh, we use please at the end of every uh, question is basically uh, the polite gesture. So that's the reason why uh, the word please is used after every single question.
โอเคนะครับก็ Teacher Brent ก็เหมือนพูดแปลจากผมวิธีก็คือว่าเราจะเน้นใช้คำว่า please เพราะ please นี่เป็นคำค่อนข้างจะพื้นฐานมากในภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อแสดงความสุภาพในประโยคของเราที่พูดออกไปนะครับ โอเค shall we?
Okay, sure. Um, basically, that's the lesson for today. Um, make sure you tune in for the next one. See you again.
โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ